Cabin crew prepare for landing.
ค่ะผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ เวลาขณะนี้คือ สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีนกแอร์ต้องขออภัยในความล่าช้าของเที่ยวบินนี้ด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอให้ผู้โดยสารนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่าน รวมทั้งใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะด้วยค่ะขณะนี้ผู้โดยสารสามารถเปิดเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วค่ะ ในนามของสายการบินนกแอร์กัปตันวิรุณนักบินรณยุทธและนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใดเรายินดีรับฟังความเห็นท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่หนึ่งสามหนึ่งแปดหรือคลิกที่เว็บไซต์นกแอร์ ดอท คอม นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, just now landed at Nakhon Si Thammarat Airport. It is thirty-three minutes past twelve in the afternoon. For Nok Air does apologize for delay of this flight. For safety reason, kindly remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop. Use caution when taking all personal belongings with you. You may now use by phone active devices. On behalf of Nok Air, Captain Virun, First Officer Ronayut and our crew, we would like to sincerely thank you for flying with us today.
For next trip, please call one three one eight and visit website nokair dot com. Nok Air, we fly smile. Thank you and hope to see you again. สวัสดีค่ะ